ความว่า หรอยมากๆ ลำแต๊ๆ ลำแก่ๆ ไปบ้านเราเลย ใส่มุงหลังคา หรือว่าตำขวาก ตำโลง แหม มันบ้า อันนี้ภาษาเหนือนี่มันเป็นอะไรอย่าง ออกภาษาเหนือไม่ใช่ง่าย นี่ คือทุกๆ ได้แก้วตาทุกคนว่าช่วยชวนเมีย แต่ว่าแต่งงานเนี่ย อันนี้ มึงบอกทีนี้กูจะลงเอง แต่กูยังไม่โอเคความตั้งเลย นี่ ก็อยากได้แก อะไรแก ปี อะไรก็ ปี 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 แสดงว่าที่กูไปกินน้ำชา กูเจ้าแสดงว่าคนจีนนั้นแก นี่ คอยคนจีนนั้นโกน้อย แต่โกปี คนเหลืองกัน โกปีดูดักจ้า มันตันนั้นนะแก หรอยกว่าป้ามึงไปอยู่ภาคเหนือไปอยู่นานไหมครับ กูไปอยู่นาน ไปอยู่รู้หมด คิดว่าภาษาเหนือภาษาเน็ต นี่ หรอย มึงไปอยู่ไหน กูไปอยู่จังหวัดแพร่ กูมาจุ่มไปกลางไกลวัด หรอย กี่แพร่เจือ คนเหลือง แพร่ไม่ใช่แพร่เจือเลย น่ากลัววันนี้ไข้หวัด 2009 จริงแก น่ากลัวว่าป้าเป็นอะไรตาย ไข้หวัด 2009 กูน่ากลัว กูใจน่ากลัว อนามัยอยู่นี่วันนี้ มึงรู้แล้วว่าโตไข้หวัด 2009 มา 2005 นี่กูว่าเดี๋ยว 400 นู่น มันกว้างมากกูเล่นหลังเลย นี่กูยืม 2009 นะ แต่กูว่าเดี๋ยว เขาไล่หลักไข้หวัดกันเด้ คือมันมีได้ไหมว่าป้า ไอ้รำคาญนี่ตายโหงไอ้ใด หันกับแม่กูรบกันไม่ใช่อะไรกันตี คอยไอ้โต เพื่อเปรต ไปจะวิจารณ์สู้เน้น มันจะวิจารณ์เตี้ยกูส่งเสริมนะ แม่มึงทำงานเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน แม่ต้องให้แกว่าขายของว่าป้ามาเลือกแก ขายของรู้ แม่ต้องขายของนี่ขายดีกว่าเพื่อน กูเลยนุกที่ตาย ขายของรู้ แกขายแบบคืนกำไรให้กับประชาชน มึงเล็กถูกหรือมั้ง แม่ต้องก็ขายกล้วยทอดนะแก หรอยของแกขายแบบไม่กี่จิต ขายไม่กี่จิตเพื่อกล้วยทอดนั้นสุดยอดชูนั้น มึงแลกูไปซื้อลูกอมนั่นแก 20 บาทเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ได้ 100 เม็ด กูไปซื้อกล้วยแขกแม่ต้อง 20 บาทนี่ได้เป็นหมื่นเม็ด ต้องแม่มึงทอดกับกล้วยเถื่อนนะเถอะ จะแม่ส่งเสริมชุนกู มันมาเป็น ชาติรำคาญ พูดจามันไม่ใช่เก่าๆ จริง ไม่เก่าๆ เลย นี่มึงแลที่ ไม่ก็แล้ว แบบมั่วก็แล้ว นี่ เพราะฉะนั้นต้องได้ใช้ความใจ เจอต้องได้เมียเรา อย่าถึงมึง กูก็ไม่ไหนหรอกที่เนอะ เส้นเลย ดินเลยจัน ไอ้ลูกหลาน แรงว่าไหว้ครูหมอนะ นุกก็ได้ ทีนี้ปันนี้ตะแก้วโรนนะ มาไม่ทันเลย ถ้าเราไปเมืองกัน เด็กมองโผตรงกับบริเวณแน่นอน นี่ พอมันพอกับบริเวณที่นี้ไม่ได้กัน ไม่ได้แน่นอน ชัดเจน มึงเชื่อกู เพราะฉะนั้นเรานะแก้วนะ ต้องหาหนทางทำมาหากิน ทำมาหากินเป็นความสามารถเฉพาะตัว หรอยตาได้ หรอยตาไปไรกันดี แบบนี้ได้ดอก เราจะเล่นละครสัตว์กันว่า มึงเล่นมันนี่มึงดูถูกไหม มึงอ้างว่ากูไม่ใช่ไร มึงอ้างว่ากูเข้ใช่ไหม ฮะ มึงอ้างว่ากูเข้ใช่ไหม ฮะ กูไม่ได้ว่าเข้ที่ชาละวัน ได้เลยชาละวัน ชาละวันนั้นช้าง เดี๋ยวเข้ก็อย่าเปลือกโต้ง คนจะซ้ำนะ มึงไม่ได้กูทีนะ กูไม่ว่าเลยที ครับ วันนี้เราเล่นละครสัตว์ กูไม่อ้อน กูไม่เป็นสัตว์ กูไม่บาน กูไม่ปรำนะ ที่ระดับกูนะ กูไม่จับกูลงได้ นี่ ปันนี้นะ กูในฐานะเพื่อนรัก กูเสียสละเอง กูเสียสละ กูไม่ให้มึงเป็นสัตว์หรอก มึงไม่ต้องเป็นสัตว์ มึงเป็นเจ้าของคณะละคร เจ้าของคณะละคร ทีนี้บทสุนสกุล กูนี่จับไอ้โต้ กูเป็นสัตว์อีก เจ้าของคณะละครมีหน้าที่ต้องทำอะไรมั่งแก้ว บอกมาเลย เจ้าหน้าที่มี คนที่มีหน้าที่คือ มึงเป็นเจ้าของคณะ หน้าที่ที่จะต้องทำคือรายงานตัว หากคนถามว่าชื่ออะไร นายทอง ถูกต้อง ฟ้าไม่จะอยาก ทีนี้ ไอ้โต้มึงเป็นสัตว์ เป็นอะไร เป็นม้า ม้าร้องพรือ อี ม้าผู้ อี ครับ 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 ม้าเมีย อี ค่ะ โอ้ ม้ากะเทย อี ฮ่า อีดอก ยังกันม้ากะเทย กาตึงมึงอะแก้ว กูเป็นแพะ แพะเป็นสัตว์ที่อดทน หันดู เป็นวิชาแพะ แพะร้องพรือแพะ แบะ ทีนี้กูอะ มึงไม่ต้องทำเลย ตามใจรายงานชื่อ ได้ ได้ปะนั้น เอาไว้โตขึ้นคน อี แม่ นายทอง โตมาแก้ว โต คนนี้เล่นดังตั้งกันดิดกว่าปะ ได้ดังตั้งปากใต้ตั้งที่ เริ่มเริ่มโต เริ่ม อี แม่ นายทอง ปะนั้นเลย นั่นนี่มึงจัดที่แกกูไม่กล้าจัดเลยเจ้าวะ เอา คนนี้ต้องดังกว่าป้าไปต่างประเทศที่ จัด จัด ดี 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 ไอ้ได้แก่งตัว อ๋อ พอดีจะโลข้าง จะโลน้อยมาแล้ว พอดีมากลางหลบในตอน นั่นนี่คือเรื่องที่ จัด จัด อี แม่ แม่จัด ได้ไหมนายทอง ไอ้ทองลืมชื่อเร็ว จัด จัดอุบาทว์กัน ตายไม่ตันนะกับกูนะ กูนะ จริง เนี่ยพร่ำนะกับกูนะ สุโรจักไหมนี่ นี่พันธกฤตนะ พันธกฤตนะเว้ย เห็นไหม ปักก็ทำเนียบยอดออกใกล้แล้วได้ยุบสภา มึงกลัวไหมไอ้แก้ว พันธกฤต ไอ้โตกราดไหมล่ะโต พันธกฤต ไม่ตีกราดเลยดิ ความนอพอจอดิ ลมเลยกูลาบเลย ไอ้ตู้กับมันจันเหตุการณ์กันแล้ว ไอ้ต้องเครียด หรือเล่นแต่พันธมิตรนะ รักษาพันธเกลื่อนเนี่ยก็ไม่ต้อง ที่ทำเนียบรังไก่ เว้นเขาว่าทำเนียบปีลุดเลย จริง เอ้ย ท่านนายกตองครับทำไม ผมอยากจะทราบว่าพันธเกลื่อนที่ก่อม็อบอยู่ทำเนียบรังไก่ แบบนี้ยังก่อม็อบอยู่ได้ไหมครับ